อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกเพจปลอม Facebook คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม Facebook มันไม่ยอมปิด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นลูกค้าของ Facebook มันยิง ad โฆษณา มันทำเพจปลอมหลอกลวงเงินคนต่างๆทำไมมันไม่มีการคัดกรองมั่งเลยวะ Facebook เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูที่ผมรายงานไป ผมให้ดูตัวอย่างที่มันส่งข้อความมา มันบอกว่าไม่ลบเพจเพราะว่ามันถูกต้องแล้ว อ่ะอันนี้ก็ เพจที่เรารายงานไปแบบเข้าข่ายหลอกลวงบิตคอยเราก็พยายามจะหลอกจะไอ้นี่แบบว่า report มันเยอะๆนะ ก็สรุปว่ามันก็ไม่ได้อะไรเขาบอกว่าเราไม่ได้ลบโฆษณา เราใช้มาตรฐานเดียวกันในการตรวจสอบต่างๆกระบวนการทำงาน เราได้ตรวจสอบแล้วว่าโฆษณานี้ไม่ได้ขัดข้องต่อโฆษณาของเรา เนื่องจาก คุณเป็นผู้รายงานโฆษณาดังกล่าว เราจะไม่แสดงโฆษณานี้ให้คุณเห็นอีก ทั้งนี้คุณสามารถควบคุมโฆษณาที่คุณเห็นได้ด้วยการซ่อนโฆษณาอะไรต่างๆ แล้วอย่างเงี้ย คนอื่นมันก็ไปหลอกคนอื่น อันเนี้ยพวกเพจปลอมทั้งนั้นเลยนะที่ผมไปรายงานอ่ะ คือมีสังเกตง่ายๆเพจปลอมอ่ะก็คือจะมีแอดมินอยู่ต่างประเทศ มาแชร์ขายสินค้าอะไรในไทยหรือว่าเป็นของเจ้าดังๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะมาหลอกเราอย่างนี้นะครับผมก็ระมัดระวังคือ Facebook อ่ะ มันไม่ได้ ลบจริงนะ แค่ปิดกั้นให้เราไม่เห็น เพราะเราเป็นคนรายงาน อ่ะเป็นไงกันบ้างครับ มีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวเรื่องการสร้างเพจปลอมของมิจฉาชีพ บางเพจก็มีแอดมินอยู่พม่า กัมพูชา แคนาดา อินเดีย ซึ่งผมก็มองว่ามันก็พยายามหลอกลวงเราคนไทยที่หลอกให้เราโอนเงินต่างๆ หรือการซื้อสินค้าออนไลน์ทำให้เกิดความเสียหายหรือยอดตก นะครับผม ซึ่งแม่งแย่จริงๆอ่ะ คือเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี จะทำยังไงดีกับมันดีฮะ ไอ้พวกเพจปลอมที่มันระบาดอยู่ตอนเนี้ย Facebook ก็ได้แค่พูดว่า ไม่ได้ผิดเงื่อนไข ก็คือมันยิง ad โฆษณาน่ะ คือเพจเพิ่งเปิดมาแป๊บๆ แล้วมันก็ยิงโฆษณาลงทุนทอง มีผลตอบแทนแล้วก็อ้างชื่อบริษัทนู้นบริษัทนี้ ร้านค้านู้นร้านค้านี้ บางคนก็แปลรูปจากเพจจริงมา แล้วก็มาสร้างให้เหมือนกันเด๊ะๆเลยทำให้คนแยกออกไม่ถูก บางคนคนติดตามน้อย แต่เพจปลอมคนติดตามเยอะกว่า มันก็เลยดูน่าเชื่อถือ แล้วพอสั่งซื้อของก็มาร้องเรียนกับคนอื่น ซึ่งเราก็ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอะ่ะ แล้วก็แจ้งความแจ้งอะไรก็ไม่สามารถดำเนินการได้ งงมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันรู้ข้อมูลเราหมดทุกอย่าง คือระบบบ้านเราเนี่ยคือการเก็บข้อมูลเนี่ยถือว่าสำคัญมากเลย แต่ข้อมูลพอเราถูกเปิดเผยไปเงี้ยมันก็รู้ว่าเราทำอาชีพเท่าไหร่ มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ มันรู้หมดเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นพอมันรู้หมดมันก็จะ อำเรา แต่ก็เตือนพี่น้องทุกคนนะว่าคือแบบว่าต้องระวังนะ อย่าไปโอนเงินอะไร มันบอกว่าอย่างเช่น ขอตรวจสอบเงินในบัญชีให้คุณโอนเข้าบัญชีนี้ ไม่มีนะครับ อย่าไปโอน การตรวจสอบบัญชีเงินของทุกอย่างทุกที่ เขาจะต้องดูว่าเราอะได้รับเงินโอนมาจากใครมีที่ไหนได้รายได้จากเงินนอกขายของหรือว่าอะไรมันก็จะมีที่มาที่ไปมันตรวจสอบ ในระบบราชการมาตรวจสอบแบบนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องโอนไป ถ้าโอนไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เงินที่เราโอนไปมาตรวจสอบ มันก็ตรวจสอบไม่ได้เหมือนเราเอาเงินให้เขาไปอ่ะ เหมือนสมมุติว่าเราไปซื้อของเงี้ย ซื้อของแล้วมีคนถามร้านค้าว่า เอ้ย ตรวจสอบเงินหน่อยดิ เงินมึงได้มาจากใครอ่ะอย่างเงี้ยก็ตรวจสอบไม่ได้ ก็เงินมันให้เงินมา แต่ถ้าโอนเงินมาปุ๊บมันก็จะรู้เป็นชื่อใครชื่อใคร แต่ก็อย่างว่าแหละ ช่วงนี้ก็ปราบบัญชีม้ากันเยอะก็โอเคนะครับผมก็ระวังกันด้วยนะ พวกบัญชีม้าทั้งหลาย ติดคุกฟิล์ม ไม่รู้ตัวอีก อย่าเห็นแก่เงินแค่ไม่กี่ร้อยนะ พวกมิจฉาชีพมันไม่สนใจหรอก บางทีมันก็หลอกเรา อย่าไปเชื่อมันมาก สิ่งที่ดีที่สุดคือเราทำอาชีพที่สุจริตดีที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องเพจ Facebook ปลอมนะครับ ก็ระบาดมากเลย ผมเจอเด้งทุกวันเลย ดึกๆๆจนผมซื้อสินค้าของอีเกียน่ะ พลาดผมก็โดนหลอกไปเหมือนกัน ใช่ที่ผมมาเงี้ย คือบางทีผมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนนะ มันก็มีพลาดบ้าง คือเราไปซื้อแบบเพจปลอมอ่ะ แต่ก็ไม่ได้โดนบ่อย โดนแค่หลักแค่ไม่ถึง1,000 บาทอ่ะ แต่ก็มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะ แต่ว่าบางคนก็โดนเป็นล้าน บางคนมีเงินเก็บ 5-6 แสน ที่จะใช้ตอนเกษียณตอนแก่ก็หมดเรียบร้อย โดนหลอกหมดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ